หันหน้ามาดูสิ แสนดี จะไปดูอะไรน่ะฮะ ดูคนป่วยเดินได้ดูทุกคน เอาเซเว่นเอาอะไร เนื้อเช้าเหรอโอเค
เขา
ไม่ได้อันนี้มันเยอะเอาไป นี่เอาอันอื่นเอาอันอื่นได้ไหม เอาแบบนี้เยลลี่เยลลี่เอาเยลลี่ไหม เยลลี่โอ้มันมีเยลลี่ดูดูดูเยลลี่เยอะเลยเห็นไหม เอาไหม
อันนี้ไม่กินนะ
โอเคอ่ะ
อันนี้มันกลัวอันนี้มันจะผ่าน
อ๋อมันน่ากลัวค่ะ
อันนี้มันจะผ่านอ่ะ
มันเป็น โอเคพอละ พอละชื่ออะไรให้แม่ดีนะ
เรนนี่เรียนมัว
ชื่ออะไรให้แม่ดีนะ
เรียนนี่
ไม่เอาพอละไป
อันดับ
เอาบอกวางไว้แล้วไปจับเอาอีกอันนึงพอเด้อได้แค่อันเดียวถ้าเอานั้นแล้วอันนี้ไม่เอานะ อันนี้ไม่เอานะเยลลี่เยลลี่นี้ไม่เอานะ
ขวดนม
เดี๋ยวเอาขวดนมเอาไปทำไม แสนดีโตแล้วนี่แสนดีจะเอาขวดนมไปทำไม
เอานม
มานี่ก่อนมานี่ก่อน มาซื้อของไปให้แม่ก่อนมาซื้อนมไปให้แม่ก่อนเร็ว ไหนแม่กินนมอะไรนะ
นมสีฟ้า
นมสีฟ้าเหรอไหนอันไหน อันไหนคะ แม่ไม่กินข้าวเลย
สีฟ้านู่นไหนสีฟ้านู่นไหนอยู่ที่จ้ะ
อยู่นี่จ้ะ ก็จะไปไหนเนี่ยดูพุ่นไปนี้ไปนี้ฉันดิ ไปเดินเข้าไปซอยนั้นปะ ไปซื้อนมให้แม่ก่อน
ของเล่น
ไม่ใช่ว่ามาดูก่อนเราค่อยมาเอาไปดูตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ปะ ซื้อนมให้แม่ก่อนนี่นี่มานี่มานี่ นี่นี่เอาตรงนี้เอานมนี้เอานี่นี่ เอานี่ให้แม่ โอวัลติน
เอา
โอวัลตินให้แม่ค่ะ นี่ไงมา พ่อด้วย
มันติดให้แม่เหรอ
ใช่ค่ะฉันนี่ไม่เอาใช่ไหม ไปเอาชาเย็นให้แม่อยู่ตรงนู้นไปเดินไปเอาชาเย็นให้แม่อยู่ตรงนู้นมาเดินมานี่ มานี่มานี่มานี่ เดินมาหาพ่อนี่ ไปเดินไปตรงนู้นเห็นไหม ตรงนู้นน่ะตรงที่มีชาเย็นน่ะตรงนู้นน่ะเดินไป ระวังลื่นนะระวังลื่นนะเดินไปดีๆ อ่ะอันนี้วางไว้นี่ก่อนนะ ขอวางอันนี้ไว้นี่ก่อนนะโอเคไหน ไหนชาเย็นแม่อยู่ไหนมานี่มานี่ แม่เอาแก้วอะไรดีนะ แก้วใหญ่เหรอ
ไป
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่ออันนั้นก่อน กดน้ำแข็ง อย่าไปจับอย่าไปจับออกมาลูก ไม่นะไม่นะฉันดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉันดิไม่ทำนะ ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาอะไรนี่ชาไทย แสนดีไม่เอาไปเอานมขวดนมแสนดีไปถ้างั้นไม่ให้นะ มาสั่งชาไทย โอเคแสนดีไปก่อนนะสวัสดีค่ะบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
มาสวัสดีค่ะทุกคน โอเคแล้วทุกคน